บรรยากาศคือวันนี้น่าจะเป็นวันธรรมดาไงชินก็เลยอาจจะเงียบๆนักท่องเที่ยวบางตานะคะแต่ว่าด้านหลังก็จะเห็นเรือที่รอให้บริการอยู่นะเขาก็จะมีเป็นรอบๆไปคุณผู้ชมแต่ประเด็นที่เราต้องมาสดจากที่จริงวันนี้เพราะดราม่าตรวจ
เออ ครับ อา ครับ
ATK เป็นหนึ่งในมาตรการนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะข้ามไปยังเกาะเสม็ดเนี่ยต้องมีผลตรวจ
ครับ
ATK ว่าคุณเนี่ยไม่ได้ติดเชื้อไม่ได้ติดโควิดอะไรก็ตามมายืนยันแต่ประเด็นคือเมื่อมาถึงแล้วแล้วนักท่องเที่ยวบางคนบอกว่าจะต้องเสียค่าตรวจ
ครับ
ATK สามร้อยสามสิบ บาท
อืม
มันทำให้เที่ยวเซ็งไปเลยค่ะคนที่จะไปเช้าไปเย็นกลับแบบนั้นน่ะก็เลยไม่เอาไม่ไปแล้วไปเที่ยวที่อื่นดีกว่า
ครับ อืม ครับ
นะคะเลยเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาพูดเรื่องนี้ คุณผู้ชมคะนี่เป็นมาตรการที่ทางนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติตามคือต้องมีผล ATK ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะ แล้วต้องตรวจในสถานพยาบาลที่เชื่อถือรับรองได้ด้วยเอาถามทางหนึ่งในนักท่องเที่ยวคุณปฏิดาลิ้มประสิทธิ์เล่าให้ฟังว่าพาคณะชาวสวีเดนสิบคนข้ามไปเกาะเสม็ดแต่พอรู้ว่ามีมาตรการแบบนี้ก็เข้าใจแหละแต่มาถึงที่แล้วต้องมาเสียเงินตรวจ ATK คนละสามร้อยสามสิบ บาทก็เลยยกเลิกไม่เอาไม่ไปแล้วเพราะมองว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงเกินไปถ้ามาสิบคนก็ต้องเสียเงินหลายพันบาทนะคะทำให้ต้องยกเลิกทั้งๆที่เจ้าตัวก็บอกว่าฉีดวัคซีนก็ฉีดกันมาแล้วกักตัวก็กักมาแล้วก็อยากจะให้เห็นใจนักท่องเที่ยวบ้าง ส่วนฝากฝั่งของทางผู้บริหารท่าเรือเฟอร์รี่เกาะแก้วพิสดารนางธาราบุญเกาะเกื้อค่ะบอกว่าท่าเรือเพเองเนี่ย มีมาตรการที่จะตรวจ ATK นักท่องเที่ยวเนี่ยนะตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคมแต่มันมีผลกระทบอะค่ะคนที่มาเช้าไปเย็นกลับเนี่ยยกเลิกเกือบทั้งหมดเลยแล้วผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาอยากจะให้ทางจังหวัดทบทวนเพื่อยกเลิกมาตรการนี้ได้ไหมก่อนที่ผู้ประกอบการจะแบกภาระขาดทุนไม่ไหววันละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะอยากจะให้ช่วยด้วยแต่คุณผู้ชมประเด็นนี้มันเป็นดราม่าขึ้นและหลังจากนั้นเนี่ยทางเพจต่างๆที่เป็นเพจสนับสนุนการท่องเที่ยวที่ระยองที่เกาะเสม็ดก็พูดถึงทางเลือกหลากหลายเลยค่ะว่าไม่จำเป็นต้องมาตรวจ ATK สามร้อยสามสิบ มาจ่ายที่นี่ถ้าคุณมีผลไปตรวจที่อื่นก็ได้หรือคุณจะนำชิ้น ATK เนี่ยมาให้กับสถานพยาบาลใกล้ๆเนี่ยมาตรวจให้เขาก็ตรวจฟรีคือคุณซื้อ ATK มาเองก็ได้เหมือนกันนะคะเอาล่ะเดี๋ยวคุณชิน หารายละเอียดหาความชัดเจนเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้รับทราบเลยไหนๆเรามาสดจากที่จริงแล้วนะคะพูดคุยกับเจ้าถิ่นเลยนะโดยเฉพาะเจ้าถิ่นในพื้นที่เกาะเสม็ดทั้งทางผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเองทั้งผู้ประกอบการเองเขามีความเห็นว่าอย่างไรบ้างเชิญค่ะชิน
ขอบคุณนะครับพี่สองครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณด่านจ่ายตังเนี่ยฮะของท่าเทียบเรือนวลทิพย์ที่จะมุ่งหน้าไปที่เกาะเสม็ดท่าเทียบเรือนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่เกาะเสม็ดเนี่ยเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะมาซื้อตั๋วและก็เดินขึ้นเรือไปแต่ปรากฏว่าในช่วงมาตรการ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาที่จะต้องมีผลตรวจ ATK มายืนยันเนี่ยหลายคนก็บอกว่ายอมรับนะฮะว่าไม่รู้ข้อมูลผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่เนี่ยอันนี้บรรยากาศล่าสุดนะฮะที่ท่าเทียบเรือก็จะมีนักท่องเที่ยววันนี้คาดว่าเป็นวันธรรมดาฮะก็ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวอาจจะไม่เยอะเท่าสุดสัปดาห์เท่าไหร่ สั้นๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับ ตัวแทนของผู้ประกอบการทั้ง การเดินเรือทั้งนักท่องอ่าผู้ประกอบการฝั่งเกาะเสม็ดอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำแนะนำเลยฮะ ครับ
สลินทิพย์ทัพมงคลทรัพย์นะคะ
ครับ
นายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดค่ะ
ครับ
กัลยาฉลองนะคะ เป็นพนักงานเดินเรือค่ะ
อ๋อ
ของบริษัทเกาะแก้วเฟอร์รี่ค่ะ
อ๋อถามคนนี้ก่อนเลย
ค่ะ
คนเดินเรือเนี่ยผู้ประกอบการตรงนี้ ATK มีผลไหมฮะ
มีผลมากเลยค่ะตอนนี้
ครับ
เพราะว่ามันทำให้เราทั้งเสียเวลา
ครับ
เราเสียเวลาที่ต้องส่งลูกค้าไปตรวจ
ครับ
ATK
ครับ
แล้วก็เสียเวลาทั้งผู้ประกอบการก็คือว่าเราจะต้อง late รอลูกค้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ มันก็ต้องมีกระผลกระทบมากเลยอะค่ะ
นักท่องเที่ยวมี cancel มีลดลงบ้างไหมฮะ
มีค่ะ มี cancel ค่ะ
เออ
เพราะว่าลูกค้าไม่รู้ว่าจะต้องตรวจ ATK
ครับ
เพราะว่าลูกค้ามาแบบว่าเป็น อ่ามาเช้าเย็นกลับอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วก็มาแบบเป็นกรุ๊ปอะค่ะอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่
อืมหลายคนเจอสามร้อยสามสิบบาทด้วย
ใช่ ใช่อ่าใช่ค่ะ
ถือว่าแพงไปไหม
อ่า
ก็เอาเรื่องอยู่นะอ่ะพอเข้าใจได้พอเข้าใจได้อันนี้เป็นฝั่งของผู้ประกอบการที่จะข้ามเรือไปอันนี้ฝั่งของคนฟากนู้นดีกว่าคนฟากนู้นเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้อง save ตัวเองเหมือนกันเข้าใจไหมฮะ
คือต้องต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะนะคะว่าคำสั่งของจังหวัดระยองนะคะแล้วก็ของกรมควบคุมโรคเนี่ยมันจะมีขยับมาตรการแทบจะทุกครั้งที่มีผลปรากฏว่ามีการแพร่ระบาดในพื้นที่
ครับ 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 ครับ
นะคะก่อนหน้าที่จะเป็นปีใหม่เนี่ยนะคะช่วงปีใหม่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็มีณตอนนี้ก็ประมาณเกือบร้อยคนแล้ว
ครับ ครับ
นะคะทั้งนักท่องเที่ยวเองก็ตามทั้งผู้ประกอบการและก็เจ้าหน้าที่บุคลากรที่ให้บริการกันก็ดีนะคะ
อืม ครับ ครับ
พอไม่ไม่ <laughs> ขอขออภัยพอเมื่อมีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
อ่า ครับ
ทางจังหวัดและกรมควบคุมโรคก็มีความรู้สึกว่าเราควรที่จะระงับ
อืม
การแพร่ระบาดได้ไหมโดยวิธีไหนเพราะอย่างน้อยนะคะต้องบอกก่อนว่าเกาะเสม็ดเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนำร่องเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวสีฟ้าและได้รับการคัดเลือกให้เป็นแซนด์บ็อกซ์ที่จะรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแต่ณตอนนี้เราถูกระงับเอาไว้ก่อนนะคะก็จะได้รับ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
Test and Go ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่ออกมาถามว่าพวกเรารับกันได้ไหม
ครับ
คนเกาะเสม็ดอยู่กันมาสองปีกว่าไม่เคยได้รับการช่วยเหลือเยียวยาใดๆเราต้องถูกการปิดเปิดเปิดปิดปิดอยู่เงี้ยมาตลอดระยะเวลาเพราะฉะนั้นมาตรการบางมาตรการเป็นเพื่อการระงับยับยั้ง
ครับ ครับ
ของการแพร่ระบาดเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องยอมรับนะคะแต่ก็คิดว่ามันก็คงเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่การตรวจ
อืม อืม เออ
ATK นะคะของทุกๆคนเนี่ยมันเริ่มมีมาตรการมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม
ครับ
นะคะแต่ว่าก็ต้องกราบขออภัยนะคะนักท่องเที่ยวทุกท่าน
อืม ครับ
ด้วยความที่เราอาจจะประชาสัมพันธ์ไม่ได้ทั่วถึงนะคะว่าเอ่อเรามีจุดบริการอะไรบ้างนะคะแล้วการเดินทางจะต้องเข้ายังไงเพราะว่าแต่ละพื้นที่อะค่ะก็มีมาตรการไม่เหมือนกัน
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะส่วนมาตรการนี้ก็คือว่าจะต้องบอกให้นักท่องเที่ยวทราบซึ่งผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทห้องพักทุกคนเนี่ยเขาก็จะใส่ไปใน
ครับ
โอ ที เอ ก็คืออย่างพวก
ครับ
โรง จองห้องพักใช่ไหมคะที่เป็น
ครับ
Agoda หรือ Booking เนี่ยค่ะเขาก็จะใส่ไปในนั้นแล้วรายละเอียดว่าการเดินทางมาจะต้องทำยังไง
ครับ อืม ครับ
ทำตามมาตรการก็คือคุณสามารถที่จะเอาชุด
อืม
ATK นะคะไปตรวจณสถานบริการใกล้บ้านหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกแต่ว่าผลทุกอย่างจะต้องเป็นลบนะคะภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ครับ อืม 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 อืม
นะคะถ้าเกิดว่าทุกคนไม่สะดวก
อืม
ที่บ้านเพมีสถานที่บริการ
อืม
มีสถานที่บริการตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
สองร้อยห้าสิบ สามร้อยสามสิบและถึงเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อืม ราคามันลด มันต่างกันเพราะอะไรครับ?
ราคามันต่างกันเพราะมันเป็นคลินิกเอกชนไงคะ
อืม
ภาครัฐไม่สามารถที่จะไปควบคุมราคาได้อยู่แล้วเพราะว่าแต่ละสถานประกอบการเราต้องเข้าใจว่าอย่างคลินิกนะคะเขาจะใช้เป็นระบบแบบ
อืม
professional use
ครับ
โดยแพทย์เทคนิคการแพทย์ทางวิชาชีพซึ่งมันจะแตกต่างกันจาก
ครับ
home use อันนี้เราเข้าใจอะค่ะซึ่งเราก็ไม่ได้มีความรู้ลึกถึงถึงเทคนิคการแพทย์เท่าไหร่นัก
อืม อืม
นะคะแต่ทีนี้ว่าการสื่อสารและประชาสัมพันธ์โดยทั่วออกไปเนี่ยเราอาจจะไม่เพียงพอและนักท่องเที่ยวอาจจะได้รับข้อมูล
อืม
ข้อเท็จจริง
อืม
ไม่ถึงกันทุกทั่วกันทุกหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่ะก็แค่อยากจะให้สื่อประชาสัมพันธ์ออกไปว่าทุกคนจองห้องพักต้องมีการจองล่วงหน้า
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็คุณมีเวลาเตรียมตัว
เออ
ในการที่จะไปให้สถานบริการสถานพยาบาลใกล้บ้านก็ได้ที่จะตรวจแล้วก็มีผลมายืนยัน
ครับ ครับ ครับ
และผลรับรองนี้ไม่ใช่ใบรับรองการแพทย์
ครับ
นะคะก็คือเข้าไปตรวจนี่ก็เข้าสามารถใช้ในแอปหมอพร้อมได้
อืม อืม
ใช้ไปในแอปพลิเคชันได้ว่าคุณเนี่ยได้ตรวจแล้วผลเป็นลบนะคะมันมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องป้องกันเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่รักษาพื้นที่ในความเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวสีฟ้า
ครับ อืม อืม ครับ
เราถูกเลือกได้เราก็ถูก
อืม
ปิดได้เช่นเดียวกัน
มองว่าอาจจะไม่สะดวกเท่าไร แต่ขอช่วงนี้ไว้ก่อน
แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเพราะ
เออ ครับ
ช่วงที่มีการประกาศแล้วนะคะยี่สิบกว่าๆเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ไปตรวจก่อนที่จะลงเกาะเสม็ดผลตรวจว่าเป็นลบ
อืม อืม
และเมื่อเขาลงไปที่เกาะทั้งหมดหกคนเขามีความรู้สึกว่าเขาแพ้อาหารทะเลหรือไม่
อืม
เขาก็เลยขออันนี้นักท่องเที่ยวรับผิดชอบตัวเองนะคะขอไปตรวจที่รพสตที่เกาะเสม็ดอีกครั้งหนึ่งผลปรากฏว่าเป็นบวก
ครับ ครับ
แล้วบวกทั้งหกคน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีมาตรการใดๆเลยนะคะในการที่จะป้องกันพื้นที่
ครับ ครับ
โรงแรมรีสอร์ทที่เกาะเสม็ดต้องถูกปิดแล้วเราอยู่ภายใต้การควบคุมของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ด
อืม อืม ครับ
เราไม่ได้อยู่ภายใต้ควบคุมโดยผู้ประกอบการเอง
ครับๆ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็อยากที่จะวอนขอความเห็นใจว่าอย่าไปมุ่งประเด็นที่ว่าทำไมราคาตั๋วสามร้อยสามสิบบาทอันนี้เป็นแค่อีกหนึ่งทางเลือกเท่านั้นสำหรับคนที่เราสามารถเลือกได้ใช่ไหมคะว่าเราสามารถจะเข้าโรงพยาบาลรัฐบาลก็ได้เราสามารถเข้าโรงพยาบาลเอกชนก็ได้
ครับๆอา ครับ ครับ
มันเป็นอีกทางเลือกแต่ไม่ได้บังคับนะคะอืม
อา ครับโอเค อันนี้เป็นฉันทามติที่ต้องร่วมมือกัน
ใช่ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เรื่องนี้พอเข้าใจแล้ว
อืม
แต่เรื่องนี้พูดไม่ได้
ค่ะ
อ่า พูด ไม่พูดไม่ได้เลย
ค่ะ
น้ำมันมันรั่ว น้ำมันมันรั่วที่กลางทะเลเกาะเสม็ดเนี่ยรับมือยังไงไหมตอนนี้
อ๋อเดี๋ยวพูดอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
<laughs> จะบอกว่าตอนนี้ที่เกาะเสม็ดเป็นพื้นที่สีฟ้าเนี่ยที่ได้รับการยกเว้นให้
ยังไงฮะ ครับ
ดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้ถึงห้าทุ่ม
อ๋อ
ซึ่งบางจุดบางที่ของในจังหวัดระยองยังไม่ได้รับการอนุมัตินี่ความเป็นโอกาสดีของเป็นความเป็นพื้นที่สีฟ้าถึงแม้แต่เวลาช่วงสองชั่วโมงเขาก็สามารถที่จะทำรายได้ได้มากขึ้นเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ อ่า ครับครับครับเนี่ยแหละฮะคือประเด็นที่จะพูดแต่ว่าถามจริงๆ
ค่ะ ค่ะ น้ำมันดิบใช่ไหมคะ
ใช่
คือน้ำมันดิบเนี่ยเมื่อปี
เนี่ยแหละฮะ
ห้าห้า ห้าหก
อ่า
เราก็ได้รับนะคะตอนนี้มาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันเหมือนสิบปีเลย
ได้คุยกับผู้ประกอบการในจังหวัดยังไงบ้างไหมเอ้ยในในในเกาะเนี่ยฮะ
ก็ตอน มันเป็นข่าวที่เพิ่งจะออกมานะคะแต่ว่าก็โชคดีที่มันเป็นช่วง
ครับ ครับ
กลางวันที่เราสามารถที่จะคุยได้
ครับ ครับ
นะคะก็ตอนนี้ท่านอธิบดีก็กำลังจะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ในเวลาบ่ายโมงใช่ไหมคะก็
อืม ครับ ครับ
ท่านก็อาจจะได้มาดูตรวจสอบว่า
ครับ
มันจะสามารถที่จะควบคุมได้ไหมแต่เราก็มีความวิตกกังวลนะคะว่า
ครับ อืม
ในการที่จะป้องกันน้ำมันนะคะอาจจะเป็นแผงบูมใช่ไหมคะที่จะกั้นไม่ให้น้ำมันแต่ไอ้ส่วนที่ลงอยู่พื้นล่างเนี่ยค่ะที่มันจะต้องไปตามกระแสน้ำเนี่ยเรามีความวิตกกังวล
ครับ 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 ครับ
ว่าทรัพยากรธรรมชาติในทะเลเพิ่งจะได้รับการฟื้นฟูมาไม่เท่าไหร่เอง
ครับ ครับอ่าแล้วครับสั้นๆขอบคุณแค่นี้นะฮะรบกวนทั้งสองท่านด้วยอาจจะมีเวลาจำกัดแต่ว่าเราได้ฟังทั้งสองฝ่ายฟังทั้งหัวอกของคนที่เป็นผู้ประกอบการฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ มันก็คงเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเมื่อการแพร่ระบาดที่ลดน้อยลง
นะ ครับ ฮะ ครับ
ทางจังหวัดและกรมควบคุมโรคก็อาจจะผ่อนปลนมาตรการลงเองอะค่ะ
อืม
คิดว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าตอนนี้ Test and Go จะเปิดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นก็ขอร้องอะค่ะแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจในจุดนี้ด้วยว่า
ครับครับ อืม ได้
ท่านเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยเราปลอดภัยคนเกาะเสม็ดตรวจ ATK กันทุกสัปดาห์
ครับครับโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับ ฮะคุณผู้ชมอันนี้คือเสียงสะท้อนจากฝั่งของผู้ประกอบการสองส่วนด้วยกันนะฮะแต่ทีนี้เมื่อเช้าไปคุยกับผู้ว่ามาแล้วในเรื่องนี้นะครับผู้ว่าบอกว่าก็อาจจะต้องรับฟังเสียงของทุกฝ่ายจริงๆแต่นี่คือแผนธรรมติที่มีการประชุมตกลงกันแต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นอาจจะมีการเพิ่มจุดหรืออย่างไรเนี่ยผู้ว่าตอนนี้กำลังประเมินอยู่ฮะ
จำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้ ถ้าไม่ทำแล้วเดี๋ยวถ้ามันติดมากขึ้นไปอีก นะครับมีข่าวว่าเสม็ดติดกันเป็นร้อยคนเป็นพันคนก็จะปิดเกาะกันอีก มันก็จะเสียหายกระทบกันไปในเรื่องใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับนะครับไม่ใช่อยากจะให้ ใคร สร้างความลำบากให้กับนักท่องเที่ยวไม่มีใครอยากทำหรอกครับเพียงแต่ว่า อัตราการติดมันเพิ่มขึ้นเรามีหลายราคานะครับตั้งแต่ สองร้อยยันสามร้อยกว่าแต่คนก็พูดอยู่เฉพาะสามร้อย ไอ้ที่ฟรีก็ไม่พูด
ซื้อจากไหนมาก็ได้เครื่องตรวจถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้อง
แล้วก็เอามาที่นี่จบราคาจากที่อื่นอาจจะ
ใช่ คุณซื้อได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยแล้วก็ไปรพสตเขาตรวจให้ออกใบรับรองให้จบเลย
ไม่เหมือนกัน เออ ครับครับเราทราบเรื่องนี้ก่อนหรือยังหรือว่าเพิ่งทราบว่ามาเกาะเสม็ดต้องตรวจ
เพิ่งทราบเมื่อวานเลยครับ ก็คือผมเห็นข่าวเมื่อวาน
อืม
ใช่ครับ
ครับเราก็มองเราเข้าใจผู้ประกอบการเข้าใจหมดเลยไหมหรือว่ารู้สึกว่าความสะดวกสบายในมุมมองนักท่องเที่ยว
อืม ถ้าผมมองนะ ผมมองในมุมที่ว่า คืออย่างเช่นผมอยู่ตราดอย่างเงี้ยเกาะช้างคือมันเปิดเต็มที่ละ
อืม
ใครที่แบบฉีดวัคซีนสองเข็มก็คือสามารถเที่ยวได้ปกติ
ครับ
ผมว่ามันมีปัญหาก็คือเรื่องนักท่องเที่ยวถ้าเป็นจริงๆผมก็คุยกับแฟนเมื่อวานว่าเฮ้ยก็ไม่เริ่มอยากมานะ
อืม
แต่ว่าแฟนนี่เพิ่งสอบเสร็จสอบมหาลัยเสร็จก็เลยแบบอยากมามากก็เลยต้องให้มาอะไรเงี้ยครับใช่ครับก็ยอมเสียก่อนในช่วงนี้
อืม อ่า ไปเที่ยวกัน อืมส่วนตัวมองเรื่องนี้รับรับวัคซีนมายังฮะ
อืม
ฉีดวัคซีนมากี่เข็มแล้ว
ฉีดมาแล้วสองเข็มค่ะ
สองเข็มอืมส่วนตัวเรามองเรื่องการข้ามเกาะเสม็ดการตรวจ ATK ในมุมของนักท่องเที่ยวคนในจังหวัดเองมองยังไงฮะ
ก็
สะดวกไหมหรือว่า
ก็สะดวกอะค่ะ
ควรมี
แต่มันก็ควรมีอะค่ะ
อืม
เพราะว่ามัน ยังไงล่ะ มันก็
ป้องกันกันนะ
ป้องกัน
อืม
คนในเกาะด้วยอะค่ะ
อืมไปตรวจที่อนามัยใช่ไหมที่บ้านแถวบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ แถวบ้าน
อันนี้ฟรีป่ะฮะ
ฟรีค่ะ
เสียค่าซื้อชุด
ไม่ค่ะ
ฟรีหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ผู้ชมครับอันนี้คือเสียงสะท้อนของทั้งประชาชนผู้ประกอบการเมื่อสักครู่เนี่ยได้ฟังเสียงของนักท่องเที่ยวแล้วนะฮะเป็นทั้งคนที่มาจากจังหวัดตราดและก็จากระยองด้วยกันเนี่ยต่างคนต่างมุมมองแต่ทุกคนเนี่ยขอให้ ได้รับข่าวสารเนี่ยเขาบอกเขาเตรียมตัวได้อย่างแน่นอนคือไปตรวจที่บ้านก็ได้เอาผลตรวจมายืนยันกับที่ท่าเรือหรือว่าทางเกาะเสม็ดเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะปรับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังคงเข้าใจนะฮะกับเรื่องของสถานการณ์โควิดที่มันยังคงเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยแหละฮะในเรื่องของโอมิครอน